การร้องเป็นสำเนียงแถวบ้านผมสุโขทัยกับพิษณุโลกนะ
สำเนียงการพูดการร้องนี่แหละฮะ
ใช่
ดูสังเกตจากประโยคไหนพี่
ทั้ง ฝนตกเดือนหก
อ๋อเพราะถ้าออกตามตรงก็คือฝนตก
ถ้าร้องตาม
ตามเสียงเมโลดี้ของมัน
อันนี้มันเมโลดี้มันบีบไง
อืม
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตก
อ๋อเป็นโต๊ะไป
ตกไปหมายถึงว่า อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกปล่อยปล่อยมันร้องอย่างนี้
อืม
หกตกบ้านผมเอ้ยเข้าบ้านแล้วฝนตกแล้ว
อ๋อสำเนียงจะเป็นแบบนี้
สำเนียงเป็นอย่างนี้
ไปไหนมาเล่า
อ้าวคนไหนเนี่ย
สุโขทัยมาใช่
ใช่ใช่ใช่ไปไหนมาแล้ว
เออ อ๋อเขาจะทักทายกันนะ
ใช่
น่ารักน่ารักแต่เสียงกบนี่มีเสน่ห์นะ
ใช่ เมื่อกี้น้องเขาทำเองนะ
เออเหรอน้องเลโอนี่เหรอ
โอะโอะ เออ
ที่น้องเขาทำนี่ตัวผู้ตัวเมีย กบตัวผู้ตัวเมีย
ที่น้องเขาทำอ่ะมันบ่งบอกตัวผู้ตัวเมียไม่ได้หรอกเพราะน้องก็ยังไม่ได้ศึกษาน้องก็ไปศึกษาการร้อง
อ๋อแต่ต้องศึกษาเรื่องกบนี่ต้องพี่เลย
ก็พอรู้
โอ้เรื่องกบนี่นะ
ครับ
ตัวผู้จะร้องไงพี่
หลบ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 
อ๋อนี่คือเสียงตัวผู้
ครับ
ตัวเมียล่ะ
แอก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 
มันมีโอกาสเจอกันไหมผู้กับตัวผู้กับตัวเมียนะ
ยังไงตัวผู้ก็ต้องหาเจอ
เหรอต่อให้ตัวเมีย
โดยสัญชาตญาณอ่ะ
ตัวเมียร้อง
แอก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 
ตัวผู้
หลบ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 
ต่าง
กลัวคนจะมาแทงชั่วโมงไง ห่วงเมียไปห่วงตัวเมียแอกแอกแอกหลบ
เออช่วงต่อไปครับจะเป็นมนต์รักสายน้ำนะวิถีคนไทยที่อยู่กับสายน้ำมาตั้งแต่โอ้โหโบราณโบราณนะพี่เท่งนะ
อ่า ใช่ ใครที่ใช้ชีวิตแบบ ริมคลองริมตลิ่งริมแม่น้ำ
อ่า
ก็จะใช้ชีวิตแบบ อยู่กับน้ำอ่ะ
สัญจร
การเดินทางอยู่กับน้ำ
อาศัย
การค้าการขายก็อยู่กับน้ำ
ครับผม
หรือไม่ก็ทำมาหากิน ตกเบ็ดทอดหงทอดแหอย่างนี้
นะอยู่ริมน้ำตลอด
ริมน้ำแม้กระทั่งจำฝังใจว่าคือน้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมพี่น้องชาวปากใต้เราก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
แต่เขาก็มากันบุ๊บเดียวนะแล้วก็น้ำก็ลดไป
หายไป
แต่ทุกวันนี้จะไม่เป็นข่าวเลยคือพี่น้องชาวอยุธยานะครับ น้ำยังเต็มอยู่นะบางที่อ่ะ
อ๋อยังท่วมอยู่เหรอฮะ
ยังท่วมอยู่ครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นน้ำรอการระบายป่ะพี่
อันนี้คำพูดใครจำได้ รอระบายนะ
เขาบอกกันมาว่าน้ำมันรอการระบายอยู่